ห่วงพี่สิพี่ ถ้าพี่เข้าไปก็ไม่ได้ตายกับตาแล้วน้องๆจะอยู่กับใครล่ะพี่
บอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ต้องตามมันจะมาตายได้ยังไงมีความจริงจะมาเล่าให้ฟัง
ขอบคุณครับไม่เป็นไร
เอาอย่างนี้นะ เจ้าทั้งสามคนเนี่ยกลับบ้านไปเลย
อยากให้กลับมากใช่ไหมพี่
กลับไปเลย
ถ้าเป็นอะไรไม่ต้องมาบอกไอ้สมชายคนนี้แล้วก็ไปนะ
อ้าวเฮ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนั้นไปแล้วนะเฮ้ย นี่พี่
มันเป็นตุ๊ดเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันก็อยู่กันมานานเพิ่งรู้มันเป็นเนี่ย
แล้วทำไมไม่ไปอ่ะเขาอ่ะ
ก็เป็นห่วงแกเนี่ย
ไม่ต้องมาเป็นห่วงจะเป็นห่วงทำไม
โอ้โห ก็บอกแล้วว่าอย่ามาอย่ามาถ้าพี่ตายขึ้นมาใครเขาจะรับผิดชอบ
มันไม่ตายหรอกมันไม่มีใครรับผิดชอบพี่ทำประกันเอไว้เยอะ
อ๋อทำประกันเอาไว้
เออ
นี่พี่จำเอาไว้นะถ้าพี่ตายเงินทั้งหมดฉันเอาเองแล้วมีอะไรอย่ามาง้อฉันก็แล้วกันไปละ
โอ้โหเฮ้ย โหมึงหนักเลยทีนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
โหมึงเป็นกระเทยเหรอเนี่ย
ไม่รู้ดูเอง
โอ้โห
แล้วแฟนนี่ไม่น่าเป็นกระเทยนะ
ผมจะสะบัดล่างสะบัดบน
กลับบ้านเดี๋ยวพี่เห็นไหมเนี่ยมันแปลงร่างเป็นสองคนแล้วเนี่ย
อ้าว เดี๋ยวก่อน
ทำไม
เขาไปกันหมดแล้วทำไมไม่ไป
ก็เป็นห่วงพี่นะสิพี่เข้าไปพี่ต้องตายแน่ๆเลย
จะมาตายได้ยังไงมันไม่ตายหรอกแกมันกลับไปได้ไป
เอาไม่เป็นไรถ้าแกไล่ฉันเห็นความหวังดีจากฉันฉันกลับก็ได้แต่จำเอาไว้นะถ้าเกิดมีเรื่องเดือดร้อนอะไรอย่าไม่ให้ฉันในบัญชาช่วยเหลือแล้วกันฉันไปละ
โอ้โหหนักเลยนี่
เฮ้ย กูบอกแล้วกูไม่ชอบกระเทยเนี่ย แหม เจ้าเหล่ตูดกูใหญ่เลย สงสัยจะชอบอย่างนี้ไปแล้ว
ไปเลย